ฟานซิสอย่าให้ลูกขึ้นมากวนฉันนะฉันจะออกกำลังกายสักหน่อย
ได้เลยมิสทีเดี๋ยวผมดูไว้ให้
ห้ามให้ลูกขึ้นมาชั้นบนนะ
ได้เลยมิสที
โอ้โหคุณแม่ จะออกกำลังกายอย่างนั้นเหรอสั่งคุณพ่อเอาไว้ไม่ให้เราขึ้นไปชั้นบนโอ้โหคุณแม่นี่ทำไมเป็นอย่างนี้นะ ฟานซิสเอาน้ำมาให้หน่อยฉันหิวน้ำ
อ๋อคุณแม่หิวน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำมาให้คุณแม่ก่อนดีกว่าทุกคนนี่แน่ได้น้ำมาแล้วแต่ระวังคุณพ่อนะเดี๋ยวคุณพ่อจะจับแอบขึ้นไปดีกว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่แม่น้ำมาแล้วค่ะหนูเอาน้ำมาให้แม่แล้ว
เฮ้ยบอกไม่ให้ขึ้นมาชั้นบนขึ้นมาทำไมน่ะเอาไปวางไว้ตรงนั้นเลย
วางไว้ตรงไหนแม่วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวหนูเอาวางไว้ให้ตรงนี้นะคุณแม่นี่แน่โอ๊ยน้ำหลุดมือไปก่อนดีกว่า
ไอ้น้ำอยู่ไหนอ่ะฮะอยู่ไหนว้าได้ได้ได้อะไรนี่ว้ายอ่ะ อ่าไว้ไม่นะ
อ่าเป็นไงล่ะคุณแม่อร่อยไหมคะน้ำ